ดีครับ FC ทุกคนครับนี่หลังจากที่ หว่านแหมาก็เอามาย่างครับเอาปลามาย่างเนี่ยย่างหอมหอมครับย่างเกลือ ครับ พริกป่นครับ จิ้มน้ำพริกหอมหอมครับพริกขั่ว กินกับข้าวเจ้าครับ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคนครับ แซ่บ หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ นี่ครับ ชอบไหมครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยว มาทานข้าวด้วยกันครับ แซ่บๆสวัสดีครับ กินข้าวเช้าครับ10 โมงแล้วครับนี่ หามาก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แซ่บๆ มากินด้วยกันครับ FC ทุกคน เนี่ยหอมร้อนๆครับสดๆใหม่ๆ รุ่นนี้กินได้ทั้งกระดูกแล้วครับ ปลาสร้อยได้ตัวเดียว นอกนั้นปลาขาวหมดครับ เนี่ยปลาขาวนะ ขาวนา ปลารุ่นนี้มีไข่ด้วย หอมแดง ขึ้นจมูกเลยหอมแดงเนี่ย แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวจะกินให้หมดกันครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อแจ้งเตือนเรา ชมคลิปต่อๆไปครับ หว่านแหย่างปลากินข้าวหอมๆครับแซ่บๆสวัสดีครับบ๊ายบาย มันๆครับ หว่านมาก็ต้องกินสดๆแบบนี้แหละครับอร่อยดี